สวัสดีครับ ก่อนหน้านะครับที่เคยเกริ่นไว้เกี่ยวกับ Windows 11 แล้วก็ Printer นะครับ ว่าใช้งาน option ได้ไม่เต็มที่ วันนี้เราจะมาทดสอบกันนะครับว่า Windows 11 เนี่ยสามารถลง driver ของ Windows 10 ได้หรือเปล่านะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย Printer ที่เราเสียบกับคอมพิวเตอร์ยุคใหม่ๆครับ ขอแค่เรามี Wi-Fi มีอินเทอร์เน็ต คือมันจะ auto detect ครับ ก็คือง่ายๆ ตัวคอมพิวเตอร์เราเนี่ยจะทำการค้น driver ต่างๆ ให้ครบหมดเลย แม้กระทั่งเราเสียบปรินเตอร์ตัวใหม่เข้าไปนะครับ ตอนนี้มาลองเช็คดูนะครับ ว่าเครื่องเราพร้อมไหมขาดเหลืออะไรนะครับ เช็คอัปเดต ผมจะเป็นคนที่ชอบมาเช็ค Windows Update นะครับว่ามีอะไรใหม่ๆ มาหรือเปล่า ก็คือทาง Microsoft เองเนี่ยก็จะมีวิศวกรคอยเช็คนะครับ ว่ามีช่องโหว่มีบั๊กอะไรยังไงหรือเปล่า เขาก็จะทำการอัปเดตเหมือนมือถือเรานะครับ ก็จะมี patch โน่นนี่นั่นมาเยอะแยะมากมาย เพื่อแก้ไขข้อบกพร่อง ทีนี้ก่อนหน้า เมื่อก็สักพักแล้วครับ ผมบอกว่ามันไม่รองรับอ่ะตอนนี้มาลองดูนะครับกับเครื่องรุ่นเก่า Brother MFC J2330DW นะครับ เมื่อเราเสียบเข้าไปแล้วปุ๊บเนี่ย เครื่องก็จะเจอแบบนี้ แล้ว ตัวคอมพิวเตอร์นะครับ จะทำการค้นหา driver ให้เรา driver ที่เราพูดถึงนี้ก็คือทำให้เครื่องปริ้นใช้งานได้นะครับ แต่ว่าไม่สามารถใช้ option ต่างๆ เช่น test print สั่งล้างหัวพิมพ์หรืออะไรประมาณนี้นะครับ ตอนนี้นะครับก็ขึ้นโชว์อยู่ที่ Device Manager แล้วนะครับ ว่ามีเครื่องรุ่นนี้โผล่ขึ้นมา เราก็ต้องรอสักพักหนึ่ง ปกติไม่น่านานนะครับ เรามาลองเช็คดูว่า Windows Update อัปเดตเสร็จหมดหรือยังนะครับก็กำลังดาวน์โหลดอยู่ สงสัยอาจจะช้าเพราะว่าเรากำลังดาวน์โหลด ตัวอัปเดตของ Windows 11 อะไรสักอย่างนะครับ ก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวรอไปนิดนึง หลังจากที่เราค้นดูนะครับว่ามันจะได้หรือไม่เนี่ยไม่รู้นะครับ แต่ส่วนมากเนี่ยมันจะได้ โดยไม่ต้องลง driver อะไรเลย เครื่องปรินเตอร์ก็จะสามารถปริ้นงานได้นะครับ ลองเช็คดู unable อะไรสักอย่างไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวให้เขาค้นหาไป ระหว่างนี้ผมก็จะเข้าไปโหลด driver ของเครื่องปรินเตอร์ Brother ตัวนี้นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยไม่มีเจ้าไหนของปรินเตอร์นะครับ ที่ทำเขาเรียกว่าอะไรอะ ทำ driver ออกมาเพื่อรองรับ Windows 11 ยังไม่มี ผมก็จะลองดูว่า driver ของ Windows 10 เนี่ย สามารถติดตั้งกับ Windows 11 ได้หรือเปล่า ซึ่งก่อนหน้านี้บอกเลยนะครับว่าไม่ได้ มันเด้งขึ้นมาแจ้งเตือนเลยว่า เขาเรียกอะไร ระบบปฏิบัติการไม่รองรับอะไรสักอย่าง นะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูกัน เดี๋ยวผมลองคลิกเข้ามาดูที่เฟิร์มแวร์ยังไม่ลองดีกว่า เพราะว่าไม่แน่ใจว่ามันจะได้ไหมนะครับ เดี๋ยวเราลอง โหลด driver ตัวธรรมดาธรรมดานี่แหละ มาลองติดตั้งดู ว่ามันจะได้ไหม ผมอาจจะไปขั้นตอนที่ละเอียดนิดนึงนะครับ เผื่อมีหลาย ๆ ท่านที่ยังไม่รู้ ว่าต้องเข้าไปดาวน์โหลด driver อะไรยังไง เดี๋ยวผมจะลองกับ Brother แล้วก็ Epson นะครับ จะลองกับเครื่องรุ่นเก่า รุ่นเก่าๆก็น่าจะเป็น L550 ที่ผมใช้อยู่นะครับ อ่ะ โอ้เน็ตช้าเลยนะครับ เพราะว่ากำลังดาวน์โหลดตัวนั้นอยู่ ทีนี้เราก็จะเห็นแล้วนะครับว่าไอ้ตัว ที่โชว์อยู่ตรงนี้เมื่อกี้ ปรินเตอร์หายไปแล้วนะครับ นั่นแสดงว่า ได้ติดตั้งเครื่องปริ้นลงแล้วเรียบร้อย นะครับ ตัวนี้ยัง error อยู่อ่ะเช็คดูไม่ได้ไม่เป็นไร อ่ะเดี๋ยวเรามาเปิดดูหน้าตรง ปรินเตอร์ดูนะครับ นี่ครับขึ้นมาแล้ว Brother เรียบร้อย แสดงว่าหน้านี้ก็จะขึ้นมาแล้วนะครับ ตรง Device and Printer นี่ไงครับ ขึ้นมาแล้ว เดี๋ยวเราคลิกขวาดู Printing Preference กันนะครับว่า มันจะมี option ต่างๆ ขึ้นมาให้เลือกไหม มีแค่นี้ นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดอยากใช้ฟังก์ชันที่มันเยอะกว่านี้ ปรับหัวพิมพ์ล้างหัวพิมพ์อะไรต่างๆ นานาเนี่ย มันต้องลง driver ตัวเต็มของเขาซะก่อน ถึงจะใช้งานได้ ตัวนี้มีแค่นี้ เดี๋ยวจะมาลองดูว่า เรา ดาวน์โหลด driver ของ Windows 10 มาติดตั้ง แล้วมัน จะผ่านไหม ดาวน์โหลดเสร็จกดติดตั้งขึ้นมานะครับ แล้วเลือกเป็น ภาษาไทย ไม่แน่ใจนะครับว่า Brother เนี่ยจะเป็นภาษาไทยไหมแบบว่า พอเวลาเราติดตั้ง เสร็จไปแล้วเนี่ยมันจะเป็นเหมือนเครื่องหมายคำถามหรือเครื่องหมายอะไรเนี่ยอ่านไม่ออก เลือกเป็น USB กดตามขั้นตอนเลยครับ รอสักครู่ ตรงนี้เดี๋ยวผมจะปรับให้มันเร็วขึ้นอีกนิดนึง พอมาถึงตรงนี้เหมือนที่ผมว่าเลย เป็นเครื่องหมายคำถามทั้งหมด ซึ่งไม่รู้อะไร กดข้ามไปก่อนครับ ทีนี้เราก็มาดูเมนูคลิกขวานะครับ Printing Preference แล้วก็เข้าไปที่เครื่องปริ้น ปึ้งขึ้นมาเรียบร้อย มีครบหมด ที่เราจะมาตั้งค่าเครื่องปริ้น โดยเฉพาะโหมดบำรุงรักษา ก็เข้าไปใช้งานเหมือนทั่วไปเลย ถือว่าผ่านนะครับสำหรับ driver ของ Windows 10 Printer Brother FC J2330DW ใช้งานได้แน่นอน เดี๋ยวเราไปลอง Epson ต่อไปเลยครับ เราเริ่มเสียบเครื่องปริ้น Epson เข้าไปเลยนะครับ ก็จะขึ้นไอคอนประมาณนี้มา ตัวนี้เป็น L550 ที่ผมใช้อยู่ประจำ เดี๋ยวมาลองดูครับว่ามันจะได้หรือเปล่า ปกตินี้ Epson นี่จะเร็วมาก ผมบอกเลยว่าจะเร็วมากๆเลยเวลาเราเสียบเข้าไปเนี่ยไม่น่านาน เสียบเข้าไปปุ๊บ จริงๆแล้วไม่ถึง เอาแบบง่ายๆนะ เสร็จแล้วฮะ ขึ้นมาคือกับก็คือประมาณไม่ถึง 3 นาทีนะ เสร็จเลย เรียบร้อยขึ้นแล้วครับ พูดยังไม่ทันขาดคำ ถือว่าเร็ว ถามว่าทำไมผมบอกว่า Epson เร็วเพราะผมใช้บ่อย ขึ้นมาแล้วนะครับ คลิกขวาดูเลยแล้วกัน Printing Preference เหมือนเดิม โอเคมาหน้าตานี้ก็ยังขาดฟังก์ชันที่เราจำเป็นต้องใช้งานในการสั่งล้างหัวพิมพ์ตั้งค่าต่างๆ เข้าไปดาวน์โหลด driver เลย ไม่พูดพร่ำทำเพลงครับ L550 Driver ผมจะไม่ตัดตรงนี้ออกนะครับ เผื่อบางคน ก็ยังไม่รู้ว่าจะไปโหลดยังไง เพราะมีหลายคนทักเข้ามาว่า พี่มันติดตั้งยังไง คือคนไม่รู้ก็ไม่รู้จริงๆ เพราะเขาไม่ได้ ตั้งใจจะมาทำแบบนี้โดยเฉพาะเขาเกิดมาใช้งานอย่างเดียวนะครับ อันนี้ว่ากันไม่ได้ มีเต็มที่เลยก็คือ Windows 10 เราก็เลือก Windows 10 ครับ จากนั้นก็เข้าไปดาวน์โหลด driver ที่เราต้องการ เดี๋ยวผมจะเลือกเอาแค่ Printer Driver Fax กับ Scanner เนี่ยยังไม่เอาเพราะว่าเรา ยังไม่ใช้ เพราะว่าถ้าลงตัวนี้ผ่านแล้วเนี่ย มันก็จะได้เลยทุกอัน รอสักครู่ครับ Brother ผ่านไปแล้ว คือมันเป็นตัวที่ค่อนข้างยาก Brother ถ้า Brother ผ่านผม มีแนวโน้มว่า Epson ก็จะผ่านด้วย หวังไว้ว่าอย่างนั้น ซึ่งก่อนหน้านี้ บอกเลยว่า ทดลองกับ Epson แล้วไม่ผ่าน โอเคครับ ก็เปิดเลย เปิดขึ้นมาติดตั้งเลยนะครับ ตัว Epson น่าจะเร็วนะผมว่ากดโอเคไปครับ ไม่พูดพร่ำทำเพลง next next yes yes เดี๋ยวคราวนี้เลือกเป็นภาษาอังกฤษแล้วกัน เดี๋ยวภาษาไทยเจอแบบเครื่องหมายคำถามขึ้นมาเยอะแยะแบบ Brother อีกจะงงกันไปใหญ่ รอสักครู่ครับ เสร็จสรรพเรียบร้อยนะครับ ขึ้นหน้าตามาแบบนี้กดโอเคไป เดี๋ยวเข้าไปคลิกขวาดูกันเลย นี่คือเมนูที่สำคัญสำหรับผม คลิกขวาครับ Printing Preference เรียบร้อยครับ ขึ้นมาแล้ว More Option Maintenance ครบเลย สรุปนะครับ เท่าที่ลองไป 2 เครื่อง ผ่านแน่นอนสำหรับ Driver Windows 10 สำหรับ Windows 11 ของ Printer ครับผม สวัสดีครับ